แฟชั่น Free Fire สุดตึง EP หนึ่งกล้ามทอง vs รอยสักพี่แจ๊ด
กล้ามทอง
กล้ามทอง vs วิกตอเรียน
กล้ามทอง
กล้ามทอง vs เรดไลท์
กล้ามทอง
ชุดนักแข่ง vs นักรบคาบุกิ
กล้ามทอง
วูฟคิง vs ชุดนอนไซตามะ
กล้ามทอง
คอบบ้าปะทะไซตามะ
ครับกล้ามทอง กล้ามทองโนหนึ่งครับน้องๆ ใครนะครับ อยากจะได้ถุงใส่ของนะครับผมใส่ตังค์ใส่กระเป๋าตังค์ไว้ไปใช้อยู่โรงเรียนเนี้ยอยากได้ถุงแบบเนี้ยเลย เมื่อผมต้องเรียก สามารถไปซื้อได้ที่ IG Shop PPM รีบๆนะครับ ก่อนจะหมด